งงๆเลยตอนนี้ พรรคเพื่อไทยบอกว่าขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างทันท่วงที งงจัด แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
สวัสดีด้วยครับพวก chat ขาว
สวัสดีชัดข่าวด้วยครับจากโอป้ากับจากคุณบ๊อบซูลู รัฐบาลขอให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือประชาชน มันยังไงครับเนี่ย
พี่บ่วงคิดยังไงกับพวกที่จะไปทำร้ายเขมรในไทย
โอ้โหอันนั้นผมเห็นแล้ว หนักจัดๆเลย คือตอนนี้แม่งงงไปหมดแล้วอะอันนี้มันเพจจริงด้วยเนี่ย มีติ๊กถูกอะ เพจจริงมีติ๊กถูก คน follow 900,000 กว่า
สวัสดีครับพวก chat เขียวเกียวสั้น
แล้ว โพสต์เมื่อชั่วโมงที่แล้วอะมัน ไม่มีคนเตือนไม่มีอะไรเลยเหรอ
ถ้าจะอ่านข่าวไทยกัมพูชาวันนี้แนะนำกรองเยอะๆครับข่าวปลอมเต็มไปหมด fake news ทั้งจากทางนู้นทั้งของเราแต่บอกไว้ก่อนว่ามันยิงก่อนอันนี้เรื่องจริง
ตอนนี้งงไปหมดแล้วเนี่ย คือ ก่อนโพสต์ไม่มีใครเตือน แล้ววันนี้โพสต์มาชั่วโมงนึงแล้ว มันไม่มีใครบอกหรอว่าเฮ้ยเราเป็นรัฐบาล เราอะไม่ต้องเตือนคนอื่น เราอะต้องทำเราต้องทำเลย เราไม่ได้มีหน้าที่แบบว่าเรียกร้องหรือขอแบบขอความช่วยเหลือ <laughs> มันเป็นหน้าที่ของเรา มันไม่มีใครบอกให้ลบโพสต์เหรอ ชั่วโมงนึงแล้วนะเนี่ย อันนี้ชั่วโมงนึงแล้วไม่มีใครบอกให้ลบโพสต์เหรอ พรรคน่าจะหมายถึงกลุ่มคนที่สมัครเข้าร่วมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสสหรือผู้มีตำแหน่ง คือไม่จำเป็นต้องเป็นสสหรือไม่มีตำแหน่ง มันก็ไม่ใช่รัฐบาลนะดิ <laughs> หรือผมเข้าใจผิด ไอ้คำว่ารัฐบาลมันหมายถึงใครอะถ้าไม่ได้หมายถึงคนที่มีอำนาจ ไม่ได้หมายถึงพรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ตอนนี้แบบคุมรัฐบาลอยู่ คือคุณจะบอกว่ารัฐบาลหมายถึงแบบว่าคนที่ไม่มีอำนาจ คนที่ไม่ได้เป็นสสอะไรเงี้ย มันก็แบบ อย่างนี้ทุกคนแม่งก็เป็นรัฐบาลกันหมดแล้วทั้งนั้นนะ ถูกว่า รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะพิเศษ อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาย้ำ เราไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยของประเทศเรา เราปกป้องคน ตนเองเต็มที่ รัฐบาลยืนยันดูแลพี่น้องประชาชนของเราเต็มที่ทำทุกเงื่อนไขอย่างสุดความสามารถ พี่หวงพอไปแนวหน้ายังครับ โหย ผมต้องไปแนวหน้าแล้วเหรอ นี่ใครต้องไปแนวหน้า เช็คเลย ชายไทยเช็คเลยกำลังพลสำรองใครถูกเรียกตัวก่อนหากมีสงคราม ผู้ที่เรียนจบรด.ตั้งแต่ชั้นปีที่3ขึ้นไป กับผู้ที่ปลดจากทหารเกณฑ์ ลำดับการเรียกระดมพลก็คืออายุต่ำกว่า30ปีไปก่อน ผม35ก็คือขั้นที่2ก็คืออายุ30ปี แต่ไม่ถึง40ปีก็คืออันนี้ผมไป แล้วก็40ถึง46แล้วก็46ปีขึ้นไป แต่ผมสงสัยเขาบอกว่าผู้ที่เรียนจบรด.กับผู้ที่ปลดจากทหารเกณฑ์แบบนี้หมายความว่าคนที่จับได้แบบใบแดงใบแดงหรือใบดำนะที่ไม่ต้องเป็นทหารอะเวลาไปจับใบดำใบแดงอันไหนมันไม่ต้องเป็นนะผม ไม่เคยจำได้เลย ดำคือไม่ต้องเป็น แบบนี้ใบดำนับไหม ใบดำก็ไม่นับว่าปลดจากทหารเกณฑ์ก็คือใบดำก็ไม่อยู่ใน ใบดำถือว่าไม่อยู่ในแบบว่ากำลังพลสำรองเหรอ ใบดำไม่นับอ๋อใบดำก็ไม่ต้องไป เพราะถือว่าไม่ได้ฝึกมา